สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประกอบและแนะนำการใช้งานของตัว Gokart PRO นะคะ ซึ่งเมื่อเรายกออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยก็จะประกอบไว้ทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ สำหรับชิ้นส่วนอื่นๆที่จะมีมาให้ภายในกล่องนะคะ จะมีสปอยเลอร์แล้วก็ปีกสองข้างค่ะ น็อตนะคะ แล้วก็หกเหลี่ยมค่ะ ลำโพงของตัวโกคาร์ทและก็ฐานตัวลำโพงที่เอาไว้ติดกับใต้คอรถนะคะ แล้วก็ฐาน 6 ก้อนค่ะ ส่วนหน้าของตัวโกคาร์ทจะเป็นพวงมาลัยควบคุมตัวรถนะคะ ด้านขวาจะเป็นคันเร่งค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นเบรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใส่ฐานตัวแผงควบคุมด้านหน้านะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอเราใส่ฐานเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูกันที่ตัวสีไฟของหน้ารถนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยแสดงว่าปกตินะคะ ถ้าขึ้นเป็นกระพริบสีส้มเนี่ยหมายความว่าแบตใกล้จะหมดแล้วนะคะ ความเร็วของตัวเครื่องก็จะช้าลงค่ะ ถ้าขึ้นเป็นสีแดงกระพริบนะคะ หมายความว่าแบตหมดแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวโกคาร์ทในตอนแรกเนี่ยจะพับมานะคะ โดยที่เราสามารถปรับได้ทั้งหมดด้วยกัน 3 ระดับตามความสูงของผู้เล่นเลยค่ะ สำหรับเด็กเราจะปรับอยู่ที่คำว่า min ก็ได้นะคะ ให้สังเกตตัวขอบนะคะ ให้ตรงกับคำว่า min ค่ะ สำหรับความยาวสูงสุดให้เราปรับไปที่ max ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้หกเหลี่ยมที่มีมาให้นะคะ อยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ใช้หกเหลี่ยมกดลงไปค่ะ เราจะรู้สึกได้ถึงแม่เหล็กนะคะ ไขเข้าไปให้แน่นทั้งหมด 4 ด้านเลยค่ะ ทั้ง2ฝั่งนะคะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราปรับความยาวของตัวเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาปรับคอรถนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ระดับค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ด้านใต้เนี่ยจะมีน็อตอยู่ 2 ตัวนะคะ ให้ถอดเขาออกมาค่ะ แล้วก็ปรับระดับตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ โดยการดูช่องนะคะ ให้ตรงกันทั้ง2ฝั่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมเพื่อล็อกให้แน่นนะคะ การติดลำโพงเข้ากับตัวคอโกคาร์ทนะคะ อันดับแรกเราจะต้องสังเกตตัวฐานก่อนค่ะ ด้านบนจะเป็น 1 ปุ่มนะคะ ด้านล่างจะเป็น 2 ปุ่มค่ะ ให้ติดเข้าไปในมุมแบบนี้นะคะ จะเป็นวิธีการติดที่ถูกต้องค่ะ ดึงสายรัดให้แน่นนะคะ วิธีนี้เนี่ยเราจะเอาฐานมาติดกับตัวคอก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะเอาฐานติดกับลำโพง แล้วค่อยเอามารัดกับตัวคอโกคาร์ทก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเราจะมาประกอบสปอยเลอร์ด้านหลังกันนะคะ โดยอุปกรณ์เนี่ยจะมีปีก ฐาน หกเหลี่ยม แล้วก็น็อตนะคะ เราหยิบขึ้นมาดูนะคะ บริเวณด้านล่างเนี่ยเราจะเอามาต่อกันนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาน็อตใส่เข้าไปค่ะ ใส่ทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ พร้อมที่จะเอาเข้าไปประกอบกับตัวรถค่ะ สังเกตด้านหลังของตัวโกคาร์ทนะคะ จะมีที่ล็อกไว้ให้ 2 จุดค่ะ นำสปอยเลอร์ที่เราเพิ่งประกอบเมื่อกี้นะคะ มาใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็นำน็อตที่เหลือมาไขค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ recheck ก่อนการเปิดใช้งานค่ะ เริ่มต้นกันที่อย่างแรกนะคะ สำหรับสายตรงนี้นะคะ เราจะต้องดึงให้แน่นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สายต่อตรงนี้จะเป็นสายต่อตัว Go Kart กับตัว S-Max นะคะ เราต้องต่อกันให้แน่นนะคะ ดูตรงจุกให้ตรงกันด้วยนะคะ ตอนชาร์จแบตก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูได้เลยค่ะ สำหรับการต่อลำโพง Go Kart นะคะ อันดับแรกเราจะเปิดเครื่อง Go Kart ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปิดลำโพงค่ะ สังเกตที่ตัวลำโพงนะคะ กดปุ่มรูปรถค้างไว้ค่ะ
开始配对。
Start Bluetooth pairing.
รอสักครู่นะคะ ตัวเครื่องกับลำโพงเขากำลังหากันอยู่ค่ะ
配对完成。
Bluetooth pairing completed.
เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ สำหรับในบางกรณีนะคะ ที่เราเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ ให้ทำการรีเซ็ตตัวลำโพงใหม่นะคะ โดยการที่เราจะต้องปิดการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันทุกชนิดไปก่อนนะคะ จากนั้นปิดเครื่องค่ะ แล้วก็เปิดตัวเครื่องใหม่นะคะ กดเปิดลำโพงค่ะ จากนั้นกดปุ่มรูปรถค้างเอาไว้ค่ะ ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ
开始配对。
Start Bluetooth pairing.
请踩住刹车踏板来完成配对。
Step on the brake, left pedal, for 2 seconds to pair.
จากนั้นนะคะ แตะเบรกค้างไว้ค่ะ
配对完成。
Bluetooth pairing completed.
หลังจากนั้นนะคะ เรามาลอง test เสียงกันนะคะ อันนี้จะเป็นการเหยียบเบรกเอาไว้ แล้วก็เหยียบคันเร่งเพื่อ test เสียงนะคะ
ตัวลำโพงเนี่ยเราสามารถใช้ได้2รูปแบบ คือการใช้แบบเอามาเป็นเสียงเครื่องยนต์เพื่อเชื่อมต่อกับตัวโกคาร์ทขี่เป็นเสียงเครื่องยนต์ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดฟังเพลงบลูทูธทั่วไปได้ค่ะ โดยที่วิธีการเปลี่ยนโหมดนะคะ เราจะกดรูปรถ1ครั้งค่ะ ถ้ามีเสียงนี้และเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแสดงว่าจะเป็น change เป็นบลูทูธโหมดนะคะ สามารถฟังเพลงได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการ back กลับมาเป็นตัวเสียงเครื่องยนต์รถอะค่ะ ให้เรากดที่รถอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นเสียงเครื่องยนต์นี้นะคะ แล้วมันก็จะพยายาม pair หาตัวโกคาร์ทอะค่ะ ถ้าเป็นเสียงนี้แสดงว่าตัวลำโพงได้เชื่อมกับตัวโกคาร์ทแล้วนะคะ โดยที่ตัวลำโพงเนี่ยจะมีเสียงเครื่องยนต์ทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน โดยที่การ test ครั้งนี้นะคะ เราจะ test ด้วยการเหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็เหยียบคันเร่งเอาค่ะ นี่จะเป็นเสียงแรกนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มเสียงลดเสียงให้กดตัวบวกเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนเสียงถัดไปก็คือกดตัว next ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นเสียงถัดไปนะคะ เสียงที่3นะคะ เสียงที่4ค่ะ เสียงสุดท้ายนะคะ แล้วก็ จะกลับ ไปเสียงเดิมนะคะ จะวนอยู่แบบนี้มีอยู่ที่ทั้งหมด5เสียงค่ะ ขอบคุณนะคะ
การถอดล้อหลังออกมาเล่นเป็นตัว balance board นะคะ อันดับแรกเราจะต้องดึงสายที่เชื่อมกันระหว่างตัวรถกับตัว balance ออกก่อนนะคะ จากนั้นค่ะดึงสายรัดทั้งสองข้างออกค่ะ แล้วก็ยกโครงขึ้นค่ะ ไหลตัวล้อออกมาเลย จากนั้นก็หมุนตัวล็อกด้านในออกมานะคะ เก็บสายแยกไว้ค่ะ สำหรับในกล่องเนี่ยจะมีตัวก้านแบบนี้มาให้นะคะ ให้เราใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ มีน็อตทั้งหมด2ตัวนะคะ ให้ใช้หกเหลี่ยมที่มีในกล่องไขเข้าไปเลยค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ ถ้าเราตั้งตัวเครื่องนะคะ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ balance ขึ้นมานะคะ เพราะว่ายังเป็น setting ของตัวล้อโกคาร์ทอยู่ค่ะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนผ่านตัวแอปพลิเคชันนะคะ พอเข้ามาที่แอปแล้วนะคะ เราก็จะกดเข้าไปที่ค้นหาตัวเครื่องค่ะ เปิดตัว balance ไว้นะคะ เราจะเจอเป็นรุ่น S-Max ค่ะ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูมุมบนด้านซ้ายมือนะคะ เข้าไปที่ Switch Mode ค่ะ แล้วเราจะปรับมาเป็น Self Balance Mode นะคะ เท่านี้นะคะ ตัวเครื่องก็จะ set balance โดยอัตโนมัตินะคะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ตอนนี้เราได้เปิดเครื่องตัว Gokart Pro ไว้แล้วนะคะ วิธีการเชื่อมต่อก็คือเราจะกดเข้ามาแล้วก็ทำการ search ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นตัวสินค้าที่เปิดบลูทูธอยู่รอบข้างนะคะตัว Gokart Pro นะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะเห็นเป็นรุ่นที่เราเชื่อมต่อไว้นะคะ ตัวล็อกกับปลดล็อกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราล็อกตัวเครื่องไว้ตัวเครื่องก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวปลดล็อกผ่านตัวแอปเท่านั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบตเปอร์เซ็นต์คงเหลือนะคะ ที่จะบอกอย่างรายละเอียดชัดเจน ถ้าหากว่าเป็นตัวหลังตัวโกคาร์ทนะคะ ก็จะโชว์เป็นแค่แบตเป็นก้อนเนาะ ตอนนี้เหลือ 31% ค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือยังบอกระยะทางคงเหลือได้อีกว่า เราจะสามารถวิ่งได้อีก 5 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ด้านขวาสุดนะคะ จะเป็นเลขที่เป็น record ไว้ค่ะว่าตัวโกคาร์ทเนี่ยวิ่งมากี่กิโลแล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นการปรับโหมดความเร็วนะคะ โดยที่ตัว Gokart PRO จะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันค่ะ ช้าสุด Safe Mode จะอยู่ที่ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่า New Rider จะอยู่ที่ 18 แล้วก็ ตัว Sport Mode ก็จะอยู่ที่ 28 แล้วก็ความเร็วสูงสุดสำหรับ Track Mode ได้ถึง 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็สำหรับตัว Gokart PRO เนี่ยเรายังสามารถปรับตัวโหมด drift ของล้อได้ด้วยนะคะ จะเป็นตรงนี้ค่ะ ยังไงก็ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ